บ
โง่จากแมดแฮทเทอร์และกระต่ายปีศาจมาก
วันนี้พี่เปาจะมาเขียน
เธอจึงพูดว่านี่
อืม
อ่า
เป็นการพบปะพูดคุยกัน
ลูกโป่ง
ลูกโป่งนะครับ
ที่โง่เง่าที่สุดที่ฉันเคยเจอมาในชีวิตและเดินจากไป
โอ้ตาย
อลิสมาถึงประตูที่ลำต้นของต้นไม้
โอ้ตาย อ้าว
เมื่อเธอเข้าไป
เออ เบาๆ พอพอ
เธอพบกับกุญแจสีทอง
อ้าวเขียน PUN ตรงนี้ครับ นี่ครับ PUN AKARAWIN อ้าว PUN P โอ้ตาย
กุญแจสีทองนี้ เปิดประตูไปสู่สวน
พี่เหรอ
อ้าว P P
เมื่อเข้าไปในสวน
U
อลิสก็ประหลาดใจมาก
U
สวนนี้เป็นของราชินีหัวใจ และทุกคนกำลังทาสีกุหลาบขาวให้เป็นสีแดง
N N N
แถมคนงานทุกคนก็เหมือนไข้
นี่ ชื่อชื่อ
N ตัวนั้น <laughs> อ่า
อลิสจึงถามออกไป
แล้วก็ A
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
A ตัวนี้ อ่า A
คนทาสีกุหลาบขาวให้เป็นสีแดงหมดเลย
A
คนสวนจึงตอบ
K
ขี้ยังไง
K
ขี้ยังไงอ่ะ
อ่าดูป้าย K จำได้ไหม K
ไหนล่ะขี้
อ่า
ขี้อยู่ไหน
ในตอนนั้นเอง
K King อ่ะ
ราชินีหัวใจก็เดินทางมาที่
ขี้
เอาเร็วๆ
สวน
ไปชี้มาให้น้องหน่อยขี้มันวาดยังไง
ทหารอารักขาที่มาด้วยก็อยู่ในรูปไพ่เช่นกัน
ไปดูเอา
ราชินีหัวใจชมเห็นนกแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกในมหา
ไปวิ่งไปดู นี่ครับ ไปไปดูตัว K มา ไปดูตัว K มา ไปดูตัว K มาก่อน
อลิสไม่เคยเจอสนามเล่นโคเคแบบนี้มาก่อน
อ่ะ A มาแล้ว K ตัวไหนไหน K จิ้ม K เร็วๆ
เขาเปลี่ยนเล่นเป็นลูกบอลและนกฟลามิงโก้เป็นไม้ตี
นี่
อ่า มาจามาวิ่ง เขาก็จะมาเขียน
เย้เย้เย้
อ่า K ครับ
ในระหว่างโชว์ผู้เล่นเริ่มต่อสู้กัน
ชี้สวนน้อง
K
และเดินเล่นไป
หน่อย
อ่าเขียนเอง
ราชินีอารมณ์เสียกับสถานการณ์นี้เป็นอย่างมาก
K อ่า
น้องทำไม่ได้อ่ะ
นางจึงกระทืบเท้าและตะโกนด้วยความ
อ่า
มันทำยังไงอ่ะ
โมโหทันที เอาผู้เล่นที่สู้กันไปตัดหัวให้หมด
K ฮะ ตัว A อีก
ราชินีอาละวาดและยกเลิกงาน
อ่ะ K แล้วก็ A อ่า ตามที่เธอเข้าใจ
ทันใดนั้นเองก็มีเสียงพูดขึ้นจาก
อนุบาลเนาะ L
ทุกคนพากันมุ่งหน้าไปยังศาลที่กำลังจะตัดสิน
อ่า A
นี่ซี
คดีความของแจ็คออฟฮาร์
R L L
ซีสีต้องซี
ที่ถูกข้อหาขโมย
R R R L แล้ว
ซีก็ได้ซีก็ได้
R A
ราชินีจับแจ็คออฟฮาร์ตตอนเกิดเหตุไว้
L แหละ แล้วก็ A นี่ต่อกันอย่างนี้ A
ดังนั้นเธอก็เลยลงโทษเขาไม่ได้
A
แจ็คออฟฮาร์ตถูกกักขังอยู่ในคุกระหว่างการตัดสินคดีความ
A
กระต่ายขาวเริ่มอ่านจากม้วนกระดาษที่เขาถืออยู่
A A W นี่ A แล้วครับ
ดับเบิลยูยังไง
R W
ราชาตะโกนจากที่นั่งของตน
W ปึ๊บ มา
ยู
ตัว I
พยานคนแรกคือแมดแฮท
ไอเหรอ
อ่า I
เทอร์ เมื่อแมดแฮทเทอร์เริ่มพูดต่อหน้าราชา
I ตัวใหญ่ อ่า จึ๊บใหญ่ I
จู่ๆตัวอลิสก็ขยายร่างขึ้น
ตัวใหญ่
และกระต่าย
อันนี้เทียนนี่เทียน
N อ่า แล้วก็ N
ที่อลิสจะเป็นพยานให้กับ
เอ็นยังไง
N
เมื่อได้ยินการเอ่ยชื่อของตัวเอง
ไปดูวิ่งไปดู
อลิสก็ลุกขึ้นยืนทันที โดยลืมนึกไปว่าตัวเองตัวใหญ่แค่ไหนแล้ว
เนี่ย คุณ
กระโปรงของเธอเข้าไปติดในม้านั่ง
เอ็นอยู่นี่
อ่าโอเค
และทำให้ม้านั่งล้มคว่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิน
ำจนทำให้สมาชิกในศาลทุกคนล่วงหล่นลงไปกับพื้น
ตัว N
ยู
<laughs>
เอ็นตัวเล็ก
ฮะ ไหนนะปุน
เอ็นตัวเล็ก
ราชินี
อ่ะ ปุน
ให้อลิสบอกความจริงทุกอย่างที่เธอรู้
ปุน เดี๋ยวเอามือออก
ฉันไม่รู้อะไรเลยอลิสตอบ
ปุน
ทำไมคุณ
ปุนเดี๋ยวจะพึ่ง อัก
โกนด้วยความเกรี้ยว
คะ
A
กราด
K
ไม่อันนี้
A
อันนี้อย่าเพิ่งเลย
อะไร
อันนี้อย่าเพิ่งกินอันนี้ อันนี้ยังไม่ได้สบายเลย
อ่ะโอเค
ยังไม่ได้เลย
อ่ะ อันนี้เขาเขียนก่อนหน้านี้เขาครับ ปุน
ที่อลิสกล่าวคำ
อ่า ปุน อ่า ตัว P
พี
อ่า P
เข้าไปหาอลิสเธอกรีดร้องและพยายาม
P U
การ
ยูเหรอ
นี้กลายเป็นพายุหมุน
U
อลิสที่ดูดเธอเข้า
U U U
ลอยขึ้นไปในอากาศ
อ่า N
นี่คือ
อะไรอะไรเนี่ย
อันนี้คือแก้วน้ำ
แก้วน้ำอะไร มั่วมากเลย
เอ
นี่
เกมอะไรพี่เหรอ
นี่ปุนเธอยังเขียนได้เลย นี่ไงปุน
เอามานี่มันได
ปุน
เมื่ออลิสตื่นขึ้น
ยิ
เธอตระหนักได้ว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่
<laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ